เนี่ยเสียบก็เสียบไม่ได้กดก็กดไม่ได้เนี่ยมันต้องใช้ช้อนค้ำตลอดเลยเนี่ยถึงจะอยู่ถ้าเอาช้อนออกปุ๊บมันก็ดีดปั๊บเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยข้าวมันก็สุกกลางคันมานี่มาดูจะสอนวิธีการแก้ปัญหา ไม่ต้องเอาไอ้หม้อข้าวเนี่ยเอาไปซ่อมแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะบางคนเนี่ยใส่ไปจะกดข้าวแต่ละทีเนี่ยมันต้องวางไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันดีดขึ้นมาเนี่ย ไอ้บางคนก็ต้องมาใช้กันกงกันไกรมันเสียเวลาหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะทำให้ดูมันยากตรงไหนฮะขั้นต้นถอดสายออก มาดู ดูก้นหม้อเนี่ยมันบุบไหมไปดูตากล้อง ก้นหม้อมันบุบไหม ก้นหม้อไม่บุบนะ อันนี้เบี้ยวไหมเนี่ยฐานเบี้ยวไหมฐานปกติดี ฐานปกติไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เรามาดูตรงนี้ใช้เนี่ยไขควงเนี่ย หมุนออกดูเช็คอาการเบื้องต้นนะมันยากตรงไหนฮะจ่ายแค่การแก้ปัญหาเหล่านี้นะมันไม่ดีด ข้าวไม่ดีดข้าวไม่สุกดีดกลางคัน ชอบยังไงรับประทานข้าวข้าวดิบอะชอบเออ มาดูเนี่ยสอนดูดิเวลาสอนเนี่ย เนี่ยเปิดดึงออกมาเนี่ยเห็นไหม ให้เราสังเกตเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเห็นกระเดื่องไหมเห็นไหม เห็นกระเดื่องไหมกระเดื่องเนี่ยมันดันไม่สุดเนี่ยกระเดื่องเนี่ยมันดันไม่สุดแล้วมันโกงขึ้นมาเนี่ยมันโกงขึ้นมาเนี่ยกระเดื่องเนี่ยมันโกงขึ้นมามันดันไม่สุดมันก็เลยไม่ล็อก ให้เราเนี่ยใช้ครีมหรือว่าใช้มือก็ได้จับมากดบิดให้มันงอเป็นโค้งๆหน่อยๆเพราะว่าเวลาดันเนี่ยมันจะได้ดันสุด ไม่ต้องไปซื้อใหม่มา มาดูว่ามันจะแก้ปัญหาได้จริงไหมปิดไปให้มันเรียบร้อยอ่า อาการเนี่ยมันจะทำให้ข้าวเราดิบตลอด ข้าวดิบแล้วก็ดีด ใส่ช้อนปุ๊บเดี๋ยวก็มากดเดี๋ยวก็มาดึงเดี๋ยวก็วิ่งมา กดกดทั้งวันนะไม่ต้องทำอะไรแล้วดู มันจะอยู่ไหม เนี่ยเมื่อกี้กระเดื่องเนี่ยมันบุบมันงอ เนี่ยมันอยู่ยัง อยู่ยัง เนี่ยไม่ต้องมาใช้ช้อนมาค้ำมายันเนี่ย เจอบ่อยอาการแบบนี้เนี่ย สรุปมันยากไหม ไก่แค่การแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ย ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีความรู้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้สรุปสุดท้ายนี้ มีใครมีอะไรสงสัยไหม อ่ะ ถ้าไม่มีผมจะไปเข้าเวรแล้ว ง่ายไหม ไม่ต้องอดข้าวเออ